กราบทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มื้อนี้มาเอาทราย มาเอาทรายกับปูนอยู่โรงงานเจ๊ปอง โรงงานเจ๊ปองนี่ต่อบ้านเหล่าสุริยะวังเฮงเนาะ ต่อบ้านเหล่าสุริยะ บ้านวังเฮงเนาะ เขตโรงงานเพิ่นตั้งอยู่ อันนี้สิเอาเมือเททางศาลาแปดเหลี่ยมอยู่วัดอรัญญาวาสีบ้านเหล่าสุริยะ มันขนาดลูกน้องมันก็เลย แล่นอย่างเดียว <laughs> แล่นอย่างเดียว เอาทราย 10 สอบ แล้วก็ปูน 10 สอบเนาะ ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเททางเข้า ทางเดินนี่แหละ ทางคอนกรีต ขึ้นศาลาแปดเหลี่ยมเนาะ มาเอากับย่าต่อยเพิ่น ย่าต่อยเพิ่นนั่งอยู่ใน อยู่ออฟฟิศ มาตักทรายขึ้นรถไถแล้วพี่น้อง เข้าเบิ่งเข้าชมกันพี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพ่อน้องแชนดี้เนาะ ปูน 5 เนาะ ทราย 10 ทรายนี่ทางโรงงานกุ้งซิวเพิ่นถวายเนาะ ทราย 10 สอบ ทางโรงงานน้องกุ้งน้องซิวถวายให้วัด แล้วก็เอาปูนแดงเนาะ ปูนแดงนี่ 10 สอบ แล้วเมือวัดอรัญญาวาสี บ้านเหล่าสุริยะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต พอก่อน เอามาครับ ปิด ปิด ปิด
แปดรอบอยู่
เอายังอีก ทรายอีก 10 สอบเพิ่นว่า ทางเจ๊กุ้งเพิ่นว่าไว้ทรายยังอีก 10 สอบเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบใจหลายๆ เดี๋ยวเมือวัด จ้าพี่น้อง เมือติดตามทางวัดต่อนะ เดี๋ยวเมือลงอยู่วัด ลงเสร็จแล้วนะพี่น้อง โรงงานกุ้งซิวบริจาคทราย 20 กระสอบนะพี่น้อง 20 กระสอบ
ทรายบ่พอ
ກຳລັງນະພີ່ນ້ອງ ກຳມະກອນກໍຫຼາຍແລ້ວລະ. ກຳລັງຈັດລະບຽບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ແປດ ປູກອ້ອຍ
ກຳລັງເລີ່ມພີ່ນ້ອງ ກຳລັງລົງມື. ກຳລັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໝັກປູນເສັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍລັກສະນະອອກມາ ທາງຂຶ້ນສາລາແປດຫຼ່ຽມເນາະ. ແຕ່ງໜ້າໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ລະດັບມັນເນາະ. ມາເຊົ້ານີ້ມີແຕ່ຊ່າງໃຫຍ່ນະ ມາເຊົ້ານີ້.
ໂອ້ຍ ຂະໜາດຊົ່ວເຮັດແລ້ວ.
ນີ້ ແປ້ນ ນີ້ໄດ້ແປ້ນມາໃສ່ ເທ ເທ
ແລ້ວກໍບໍ່ເນາະ.
ເອົາແຕ່ພີ້ໃຫ້ໜ້ອຍ ບໍ່ ຢ່າໃຫ້ເທ ມັນອອກມາພີ້ ເອົາຍັງມັນຂາດ. ມັນມາທີ່ນີ້ ຊ່ວຍ ສ່ວນ ໂອ້ ສ່ວນໝົດເລີຍ. ດຽວບໍ່ມາເດີ ສ່ວນເດີ.
ບໍ່ລີບໍ່ສະບາຍ ໄປເບິ່ງກັນບໍ່? ຕົ້ມໃຫ້ ຈັກວ່າເຊົາ.
กำลังเร่งมือพี่น้อง ย่าไปลงมือเองเลย
รอบแรงเมา
รอบแรง ว้า
อ้าวไปบอกให้จอนเพื่อนเรียกนี่ เอ้ย ไม่ เฮ็ดเวียกย่านเพื่อนมันบ่แม่นแน่
หญ้าเขียวชอุ่มเนาะพี่น้อง ฝนตกหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัปเดตเลยเนาะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ ทางขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง เรียบร้อยเบิดทุกอย่าง ลงฟืนลงไฟเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็สำหรับคลิปพ่อน้องแชนดี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะ กับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สวัสดี สบายดีเนาะ